หนุ่ม กรรชัย ขุดรูปในอดีตของเพื่อนรัก นพดำ คชาภา อีกฝ่ายไม่ยอมขุดกลับ ผ่านมา2 วัน ก็ยังแกล้งกันไม่จังหวัดจันทบุรีกลายเป็นสีสันชาวเน็ต เรียกว่ากระแสมาแรงสุดๆสำหรับอีกี้ฟีเวอร์จาก MV ทาบทองสาวขีดกลางยังอม ที่ทำหลายคนพากันขุดภาพในอดีตของตัวเองมาโชว์กันยกใหญ่ แต่หลายๆคนก็ไม่ได้โชว์ภาพด้วยตัวเอง แต่มีคนอื่นมาช่วยโชว์ให้แทน ดังเช่น พิธีกรฝีปากกล้า นพดำ คชาภา ที่โดนเพื่อนรักอย่าง หนุ่ม กรรชัย ขุดรูปในอดีตมาโชว์ชาวเน็ตเริ่มจากเมื่อวานนี้ 13 เมษย.หนุ่ม กรรชัย ได้โตโพสต์ภาพของมดดำ พร้อมแคปชั่นว่า ครับ อีกี้ โพสต์นี้มีกดคนไลค์กว่า 1.7 แสนครั้ง พร้อมเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลายพันรายการ คนดังอย่าง หมออ้ำ อิราวัตก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ผมว่ามีเอาคืน 55,555 บวกแล้วก็เป็นจริงดังที่หมออ้ำบอก เพราะนพดำไม่ยอมอยู่เฉย ได้โพสต์รูปเอาคืนเพื่อนรัก หนุ่ม กรรชัย ภายในวันนั้นทันที โดยระบุว่า นี่ละ อีกี้ตัวจริงเสียงจริง วันหยุดแทนที่จะพักมาเปิดศึกอีก วันปีใหม่ไทยแอดขันเพก่อนที่วันนี้ 14 เมษายน หนุ่ม กรรชัย ก็โพสต์รูปชุดที่2ทันที ซึ่งรูปชุดที่2นี้ดูเหมือนจะเรียกเสียงฮือฮาจากชาวเน็ตได้ระลอกใหญ่ โดย หนุ่ม กรรชัย โพสต์ระบุว่านายบอกหมอหน่อย ช่วงนั้นกี่ตัว เบอร์สก้อยซอย 18 เบอร์ราชินีท้ายซอยแอปมาแดมคาคาป้า ชาวเน็ตก็ไม่รอช้าแห่กันเข้ามาคอมเมนต์แซวมดดำกันสนั่น เพราะรูปชุดที่2นี้ดูเหมือนย้อนไปในสมัยวัยรุ่นสุดๆจนแทบจำไม่ได้ของมดดำเลยทีเดียว ตัวอย่างความคิดเห็นชาวเน็ต